สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาสนใจองค์ไหนนะคะ พี่ภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาหนูได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาค่ะพี่มาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่อันแรกจะเป็นสร้อยจ้ะพี่เป็นสร้อยเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พี่เป็นสร้อยพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะจะเป็นประคำเม็ดใหญ่ๆประเอกอย่างนี้นะคะ พี่กลมๆเม็ดใหญ่ๆเก่าๆอย่างนี้จ้ะตามภาพจ้ะถามว่ายาวไหมยาวนะจ๊ะพี่เส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ 0840659180 จ้ะนะคะพี่ เม็ดใหญ่ๆป้อมๆเหมือนแม่ค้าเลยค่ะพี่ขานะคะ <laughs> ตามภาพนะคะ พี่หนูเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะคะ ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะจ๊ะพี่สภาพอย่างที่เห็นเลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยจ้ะพี่จ๋า 1,300 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นกะลาแกะราหูอมจันทร์จ้ะพี่กะลาแกะราหูอมจันทร์นี่ขอไว้ที่800 บาทจ้ะกะลาแกะราหูอมจันทร์ขอไว้ที่800 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะลูกกลมๆอย่างนี้นะคะ พี่ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่ขาใหญ่กว่าฝ่ามืออีกจ้ะ สองฝ่ามือโอบก็ไม่พอจ้ะพี่นะคะ ตามภาพนะคะ พี่เป็นราหูอมจันทร์ค่ะหลวงพ่อน้อยหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจจ้ะพี่นะคะ หนูได้มาทั้งลูกอย่างนี้นะคะ พี่ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋ากะลาแกะราหูอมจันทร์ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุข600 บาทจ้ะตะกรุดพร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่600 บาทจ้ะชุดนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อทองสุขอะค่ะพี่ เป็นของหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะเป็นตะกรุดนะคะ พี่แล้วเหมือนขั้นๆเหมือนว่าเขาเอามาร้อยกันให้เป็นยาวๆอย่างนี้ค่ะพี่นะคะแล้วจะมีเชือกมัดขั้นกลางอย่างนี้ค่ะพี่ ตามภาพนะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะ0840659180จ้ะแอดไม่ขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะ ทำให้มันที ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นตะกรุดจ้ะตะกรุดพ่อทองสุขจ้ะ700 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะ องค์นี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่ดอกเล็กค่ะ600 บาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะมาในกรอบอย่างนี้พร้อมห่วง2ห่วงค่ะพี่นะคะ ดูจากสภาพด้านนอกและตะกรุดก็เก่านะคะพี่ตะกรุดเก่านะคะพี่แต่ไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะ500 บาทจ้ะ ตะกรุดเก่าไม่ทราบหลวงพ่อมีห่วงให้2ห่วงจ้ะพี่แค่มีสร้อยก็ใส่ได้แล้วค่ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ปิดตา5เกอค่ะมี5องค์ขอเรียกว่า5เกอจ้ะ500 บาทพอจ้ะ เนี่ยค่ะปิดตา5เกินนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ปิดตา5เกินนี้ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นหมากทุยหรือเปล่าจ้ะพี่จ๋านะคะ500บาทจ้ะ หนูไม่แน่ใจว่าหมากทุยหรือเปล่านะคะหนูขอไว้ที่500บาทจ้ะหนูขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เขย่า เหมือนมีอะไรอยู่ข้างในนะคะ เขย่าอะไรเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในค่ะพี่500บาทจ้ะส่วนนี้จะเป็นปกใบมะขามจ้ะองค์จิ๋วจ้ะพี่พุทธคุณ100 ล้านจ้ะ <laughs> พุทธคุณนับไม่ถ้วนจ้ะพี่ไม่แน่ใจว่าปกใบมะขามหรือเปล่าขอไว้ที่600บาทจ้ะ ปกองค์นี้ขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าอกจิปกจิ๋วจ้ะอันนี้เป็นว่าชัยวัฒน์จ้ะ ชัยวัฒน์ไม่ทราบที่ค่ะพี่มีรอยจาน ชัยวัฒน์ไม่ทราบที่มีรอยจานค่ะ500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพระชัยวัฒน์ไม่ทราบที่จ้ะ500บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังตามสภาพจ้ะ600บาทจ้ะ สมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าขอไปที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะมาในกรอบพลาสติกจ้ะมองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าพลาสติกจะเป็นอย่างนี้นะคะสภาพเก่าจะพี่700บาทจ้ะสภาพเก่าๆอย่างนี้จะพี่ได้มาสภาพนี้จะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อแดงจ้ะขอไว้ที่500บาทพอจ้ะ เป็นภาพถ่ายของหลวงพ่อแดงนะคะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อไปจ้ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะอันนี้ก็พ่อไปนะคะพี่แต่หนูไม่ทราบว่า อะไรเขาเรียกอะไรนะแต่องค์นี้มันองค์เล็กค่ะพี่ แล้วมีตอกโค้ดอะค่ะพี่เนี่ยตอกอันเนี้ยบุบเข้าไปข้างในค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่า อะไรหรือว่าพิมพ์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ500บาทจ้ะ องค์นี้ก็ขอไว้ที่500บาทจ้ะถ้าจะปิดบอกว่าองค์ที่2นะคะพี่ถ้าจะปิดองค์ที่1บอกว่าองค์ที่1องค์ที่2ก็คือองค์ที่2จ้ะองค์ที่2จะองค์เล็กค่ะพี่จะออกทองทองหน่อยนะคะพี่500บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่600บาทจ้ะเหรียญกรมหลวงชุมพรเริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเหรียญนี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุด3ดอก500บาทจ้ะ ด้านหลังจะมีตะกรุด3ดอกแบบนี้นะคะด้านหน้าจะเป็นภาพถ่ายหลวงพ่อกลวยจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่หลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะจ๊ะพี่แต่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรมาในกรอบอย่างนี้เลยค่ะพี่สวยงามมากจ้ะแค่มีสร้อยพี่ก็ใส่ได้นะคะพี่ขาไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อกรอบนะคะพี่ขานะคะเป็นเนื้อว่านค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าเป็นบางคนก็บอกว่าหลวงพ่อเนียมค่ะพี่หนูถามเขาบางคนเขาเป็นพระพุทธอันนี้หนูก็ไม่ทราบนะคะมีรูตรงกลางจ้ะพี่รูปหล่อพระพุทธนี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ขามีรอยจานกับพี่600 บาทจ้ะเป็นพระกิ่งด้านหน้าจะลอยลงทองนะคะพี่ด้านหลังไอ้ตรงนี้จะมีรอยจานตรงก้นจ้ะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทค่ะมีอุดก้นอย่างนี้ด้วยนะคะ หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมจ้ะพี่เป็นพิมพ์2หน้านะคะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่อันนี้จะเป็นงบน้ำอ้อยจ้ะพี่500 บาทเหมือนกันจ้ะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ มีเดือยออกมาหน่อยนะคะพี่เหมือนเป็นรอยตัดอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้จ้ะหลวงปู่ทวดนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นเหรียญอย่างนี้จ้ะด้านหลังจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นขุนแผนจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่เป็นห่วงเชื่อมจ้ะด้านหลังจะเป็นยันเหมือนทรงใบโพนะจ๊ะ ด้านหลังจะเป็นยันเหมือนทรงใบโพจ้ะพี่จ๋าองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อคล้ายจ้ะพี่องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทจ้ะเหรียญพ่อคล้ายนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ๆคะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะแล้วภาพไม่ชัดนะคะพี่ๆแอดไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทนะคะพี่ขาเหรียญพ่อคล้ายจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกกับพี่หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาปู่โต๊ะองค์เล็กนะคะ พี่เป็นพิมพ์เล็กนะจ๊ะปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าเป็นปี15วัดท้ายน้ำเขย่าดูเหมือนมีอะไรข้างในนะคะ พี่เขาบอกเขาเรียกว่ากิ่งหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่นะคะเขย่าแล้วมีกิ่งแล้วก็มีโค้ดตอกอยู่ใต้ฐานจ้ะพี่ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำปี15จ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันนี้ก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะคะ หนูอ่านเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ถ้าอ่านผิดอ่านถูกยังไงต้องขออภัยนะคะ พี่ขานะคะ หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่ตามภาพนะคะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่เป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะเหรียญพ่อแดงเนื้อกระไหลทองนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อกระไหลทองจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวเลื่อมพลาสติกจ้ะพี่600 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวเลื่อมพลาสติกกระภาพเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้า โอเคนะคะ พี่ขาสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไง พี่ๆอะไรหาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ